สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองสีสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอป SCB EASY นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ย อ่ะผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเมลนะครับอ่ะก็ เมื่อเช้าเนี่ยก็มีคนถามมานะครับว่าเปลี่ยนเมลอ่าเมลเก่ากับเมลใหม่เนี่ยมันจะส่งข้อความไปหาตัวไหนนะครับ เมื่อเช้าผมก็เลยลองทำดูนะครับ ก็คือมันจะส่งไปส่วนของเมลใหม่นะ เพราะว่าผมลองเปลี่ยนเมื่อเช้านี่ครับอันนี้เมลใหม่ เดี๋ยวผมจะกลับไปใช้เมลเก่านะครับ มันก็จะส่งไปอีกเมลหนึ่งที่เราเปลี่ยนนะ หรือวิธีการตั้งค่าเราต้องการใส่เมลนะครับของ SCB ที่เรายังไม่เคยใส่นะ แล้วก็ตั้งค่าเหมือนกัน ก็คลิกเข้ามาในส่วนของ สาม ขีดตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาปุ๊บ ก็เลือกเข้ามาตั้งค่านะครับ ตัวรูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับ อ่าโอเค ก็คลิกเข้ามานะครับอ่าคลิกเข้ามาเสร็จมันก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็คืออันนี้ยืนยันอีเมลไปเรียบร้อยแล้ว อ่าทีนี้เรายังไม่เคยใส่นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็มาใส่เมลนะครับ ก็คือตรงนี้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนแล้วก็มาคลิกตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คลิกเปลี่ยนรูปปากกาตรงนี้นะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็ทำต่อ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเมลใหม่นะครับ อ่ะก็กดยืนยัน อ่ะมันก็รอในส่วนของอ่าเขาจะส่งเมลไปในไอ้ส่งรหัสโค้ดนะครับ ก็หกหลักนะจะส่งเข้าไปในเมลนะครับ ก็เมลตัวใหม่นะครับที่ตัวนี้นะ ก็ต้องใส่ภายในสี่สิบเออยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มันถึงจะ อ่าแก้ไขให้นะ มันจะยืนยันให้นะครับ แต่ว่ามันแก้ไขเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ยืนยันใส่รหัสอย่างเดียวนะครับ อ่ะโอเค ผมก็เข้ามา ก็รอรหัสเข้านะครับอ่ะนี่ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็นำรหัสไปใส่นะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะผมก็ copy ไป หรือว่าเราลืมไปนะ เรากดออกก็ได้นะเนี่ย ก็คือเมลมันเปลี่ยนไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เนี่ย แต่ว่ายังไม่ยืนยันรหัส อ่ะยังไม่ยืนยืนยันเมลนะครับ ว่าเราใช้ตัวนี้จริงนะ แล้วก็ต้องใส่รหัสก่อนปุ๊บ อ่ะ copy ที่เมื่อกี้นะครับอ้าว มันไม่ขึ้นให้เดี๋ยวผมขอ เซฟมาใหม่ ศูนย์สี่สองศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สี่สองศูนย์สองเจ็ด อ่ะโอเคก็เรียบร้อยนะครับเนี่ยมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงให้เรียบร้อยแล้วมันก็ยืนยันเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ ทีนี้ก็รอมันจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับอ่ะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ แจ้งเตือนมาใหม่ละ อ่ะก็ตามนี้นะครับมันก็ใช้ได้ทั้งคนที่ยังไม่เคยยืนยันเมลนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเมลก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็แก้ไขตามนี้เลย ส่วนเมลเนี่ยรหัสมันจะส่งไปในส่วนของตัวใหม่นะครับ ตัวที่เรายืนยันล่าสุดนะ มันจะไม่ส่งเข้าตัวเก่านะอ่ะโอเค ในส่วนของการยืนยันอีเมลก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ